ประหยัดกว่าป้ายแดงไปถึง 200,000 กับ City โฉมใหม่ แล้วที่สำคัญสีขาวด้วยค่ะ มาดูคันนี้เลย นี่ Honda City ปี 2020 หน้าใหม่โฉมปัจจุบันที่สำคัญราคาโคตรดีค่างวดเท่ากับโฉมเก่า มาดูภายในแล้วโดยรอบของเขาการอุ้มบอกก่อนว่าลูกค้าที่อยากได้ค่างวดสบายๆ แล้วอยากได้ทดลองเครื่อง 1,000 ของ Honda เขาบอกเลยว่าขับสนุกอุ้มทดลองแล้ว ภายในพวงมาลัยมัลติฟังก์ชั่น เบาะผ้าสีดำของเขาไม่เหมือนโฉมเก่าเด้อ แล้วที่สำคัญไปอีกเลย บั้นท้ายของเขาแตกต่างจากโฉมเก่าดู มีตาไฟเพียวๆ เหมือนอุ้มเลย คันนี้ว่าเขาติดเทอร์โบมาให้กับเครื่อง iVTEC เรา ดูความเหลี่ยมของเขา เอาง่ายๆ มันมีความสปอร์ตมากกว่าเดิม แล้วก็เครื่องพันเทอร์โบ แล้วใส่เทอร์โบเข้าไปอีก ใครที่เป็นสายเหยียบสาย Honda อยู่แล้วต้องจัดแล้ว แล้วไม่ต้องกังวลค่ะ ซื้อรถกับอุ้มที่ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ รับประกันบอดี้เดิมโครงสร้างหลักเดิมเลขไมล์แท้ตรวจสอบศูนย์ Honda ได้เลย หากไม่แท้ไม่เดิมเอากลับมาขายคืนเต็มจำนวน ค่าตัวเพียงแค่ 419,000 บาท ใครอยากเห็นรถของจริง อุ้มมี 2 สาขา สมุทรปราการเทพารักษ์และชลบุรีบ้านเก่าค่ะ สนใจติดต่อได้ที่อุ้มอ๊อกเล็ตธ์ออโต้